จ้ามาเด้อพี่น้องเอ้ยมังสางกินสมบักหุงคำบักไงมาเด้อพี่น้องมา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 เบิ่งที่ละส้มตำมีอะไรมั่งบุญผักกาดน้อย
หอย
บักหอยกับปูนา
ปู ไม้จิ้มกับปูหอย
ขาเกะอะปู ยเบิ่งไม่จิ้มบักหอยเด้อพี่น้องเด้อ คน มาที่ละเฮ้ยส้มตำ มาเด้อทางนั้นสร้างทางนั้นมาเด้อสร้างเฮ็ดเหล้าทางนั้นมากินด้วยกันตัวนี้สร้างเฮ็ดเฮียนมา มามามาพี่น้องมามาบัดนี้ยายทงสิกินโซ่ละได้บัดนี้
โอ
เอาค้นสวยนั่งดีๆยับยับยับ
ย อันนี้อันนี้อันนี้
แม่งหยังนั่น
เมื่อละ
มาละค่ะ
หมักมาละขี่นกเด้อพี่น้องหาหมองตั้งกล้องก่อน
ให้พี่นางกินเด้อหมูน้ำเด้อ
อัน หุงข้าวเจ้าใส่กันกับข้าวเหนียวมัน
เออ
จิ้มแล้วหาที่เสียบนะ
มันคู่
หาแต่
เอาคู่มามัน
ไม่จิ้มบักหอย
อ่อน กินมือเลยค่ะเด้อมันยังสิ
เบิดนอนบ้านไม่จิ้มบักหอย
ธรรมศาสตร์บ้านหน้า
เอาเอานำเลยพี่น้อง
อ่ะไอ้เกียรติ
เมียต้องตั้งตั้งกล้องก่อน นำเลยพี่น้องนั่งเลย
เอาไป อืมขอสิธรรมศาสตร์บ้านหน้าเด้อนี่เด้อ
เออเอาเลย
มันจะเป็น มันจะเป็นจะผ่าตรงนี้ของเราลูกขมก่อนนี่
ลองคุม
นั่นแกข้างผม
หืมบอก
ลูกมองไหนเฮา
นั่นแหละ
บ่ยังไม่สน
อาแกแบบ
ไม่ต้องสิบังบ่นี่บังกล้องบ่
ไม่ไม่นี่เขาเรียกว่า
ไอ้เกียรติ
เออ
เออบ่บังบ่บัง
เดี๋ยวบ่บังดอก
เดี๋ยว
มันจิ้ม
นั่งนี่ล่ะ
ไป
ได้จะบนไหน
อ่า
อ่ะตู้เดี๋ยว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 
อันไหนมันออกแล้วเนาะ
บ่กติ พี่น้อง สวัสดีจูลู
วันนี้หัวไม่ได้หุง
เออมื้อนี้อุ้ยมีหอดกระเดา
ไม่ได้
กระปูกะ
อืม
มีหอดบักมาลา กีนก มันบ่แม่นขี้นกดอกของแท้เลยเลยนี่
กระปู
กระปูหน้าหมูเฮาเมทงอ้อมนี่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 อ้อมกระปูนี่ อ้อมกระปู เห็นบ่พี่น้องอ้อมกระปู
เราไม่ได้กิน
มันได้กับหัวเนี่ยอันที่มันอยู่
อื มโอ้
เบิ่ง
ในกล่อง
ยางแสบเลยมัน
ไม่จิ้มบักหอยข่อยเด้อพี่น้อง
มันนี่ส้มตำมันนี่ส้มตำยางแสบเลยมันอืม
ไม่จิ้มบักหอยยายต้อง แม่งหยังนี่ปลาหยังนี่
ตอนนี้
ปลานิลน้อย
อ้าปากหน่อย
อืม นี่บอกหอยหน้าบ้านเฮาหากินยากเด้เดี๋ยวพี่น้อง
หัวเข็มไปเลย
พี่น้อง
มันสิเลี้ยงง่ายบ่เนาะ หอยง่ายไหม
นะ
มันต้องเลี้ยงในที่ดินนะบ่หอย
เออหมูนี่มันเลี้ยงคือเขาขวบ พี่น้องมาเด้อมาเด้อมากินกับยายทงเด้อนี่เด้อ
เลี่ยง เลี่ยง
อาร์ตเขาพูดหน่อยคือหลายเขาอยู่บ้านนอนสูเนาะ
โอ้ยอยากได้ดากโอ้นั่นแหละมันแซ่บ
โอ้ย
เนี่ยดาบ
มีหอดแก้วบองเด้อพี่น้องแก้วบองก็มีจ้านี่
อ่ะทุกก็หักใหม่มาแบ่งหีคนละครึ่ง
อืมบ่หักเลยเอาจ้ะเอาแซ่บแซ่บ
เอาเสียบหัวไว้
อย่าหายโดนด่าเลยค่ะปากกาอาปาก
อ่ะกว้าง กินคำใหญ่ๆพี่น้องอย่ากินคำน้อย
มันยังแซ่บเลยมัน
พี่น้องแนมคำบักฮุงยายทง
เอามาลาพร้อมเอ่ะอืม
อืม
อืม
อืม เดี๋ยวแม่น้องผัวมันเอาใจพี่
อืม ซื้อมาการ์ดโดยเฉพาะ
บ่ อืมอืม
มันมีกุ้งกินน้ำเขาหรอกค่ะมีแต่หอยหน้าล่ะค่ะ
นี่ละอาหารบ้านเฮาแซ่บ เม็ดมันอันนี้เลยเว้ย
อืม
มันแก่
อืมอืมแต่
แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ
ไอเกียร์บ่ขม
ข่อยเอาเม็ดออก
มันนี่มันไปขม
มันขมว่ะไอเกียร์
มันไงไปจิกุ
บ่ขมซื่อๆอยู่
แปลว่ามันหน่วยไง
มันบ่ขมปานไหนดอก
อืม
มาหอย
คนบ้านเราเบี้ยงเป็นคนปลูก
แซ่บ
เข้ามาเฮิร์ตกัน
บ่แม่นตลาดเด้
เฮิร์ตว่า
อืมแปลว่ามันเป็นพันธุ์ใหญ่
อืม ไม่ใช่บ้านเราเบี้ยงก็ยังว่า
มันก็เลยหน่วยใหญ่มันก็เลยคือแก่
ทำไง
อืม
มาพี่น้องเอ้ยตรงข้าวเลย
เอาน้ำจะไปน้ำแดงมีพร้อมสองขวดพี่นาง
อืม
น้ำแดงข้างหลัง
บ่บ่ อืม
เอาจะไปให้เขาเนี่ย
เออ
อืม ไว้ใจ อืม
จะไปอยู่หมู่ไหน
นี่เราจะไปเป็น
นี่จะไปนั่นน้ำแดงไม่ได้เลือกกินนะเขากิน
โอ้ยมื้อนี้น้องข่อยคือใจดี
วัน วันศุกร์พี่อายจะพายเรือไปหาพาไปเก็บผักวันศุกร์เขาหยุด
คืออยู่ พักยืดน้ำนั่นน่ะ
ผักเกษตร
ไปเอามาหลายๆเป็นหยังเออ
ว่าให้ผู้ใส่มันจะใส่เอามามันเอามาน้อยๆมาพ่อหาย
อันบ่แม่นมันไวโพดมื้ออื่นได้เอามาอีกได้แม่ทงสิไปหลอกผักก่อน
ได้
นั่นล่ะผักที่ซื้อไปว่าท่านได้เตรียมการอยู่
อืม
พี่น้องมากับยายทงอีก
เราพอต่ำหม้อหม้อ
อืม
มันนี่แค่ต่ำกับหม้อ
อืม
ต่ำใส่ขิง
ไม่เขียว
ใบกิ่งเดี๋ยว
ต่ำละเอียดอีก
ตำมันก็ต้องตำดีดอกนะนั่นไง
อืม
ปู่บ้านบนรุ่นนี่
มันต้อง
เอียง
ถ้าได้กลับไป
บายบาย
เอาปูภูเขานะ
ก็ถึง
อืมอืม
วิกเอามาเลยเลย
กูคาราบาว
ไปได้แล้ว
คาราบาว
ลูกวางไหนคุณกอบ
ครีมนี่ครีมนี่มือสอดได้เลย
ปูพี่น้องปูหน้าบ้านเฮาอืม
ครีมครีมนี่มือสอดได้เลยนะ
อืม
ลูกวางไหนลูกนี่น้องกวางวางนะ
นี่ นี่ครีมอย่างนี้ปะเกต อย่าให้หนี
เธอนี่เขา
อย่าให้หนีมือเด้อ
กินพี่น้องกินอย่ามัวเล่นโทรศัพท์
เธอนี่ว่ากับแก้มแสบนอกว่าซั่นว่าสุดยอดกับแก้มเนาะเนอว่าซั่นนะ
ปูปูนา
เซียวอันเซียวเซียวว่าพูดแล้วเขาบ่เหลือแก้ม
ปูนา ปูนาบ้านเฮานั่นล่ะ
อืมบ่หอยเนาะ ไม่จิ้มหอยมันก็สะใจ
เออ
เอาเลยอ่ะ
ไหนๆก็เอามาก่อนนะ
อืม ทักบ้านๆ
นี่ยังนี่
ออมกระปูสดสดน้องสดแซ่บบ่ แซ่บได้ไหม
แสบแล้วเนาะ
อืม
แสบหมดอ่ะ เขาเห็นบ่เป็นเขาต้องมาแสบแล้วก็จะไม่ให้เฮาให้เฮากิน
อืม
อืม
เลี้ยงต้องเลี้ยง
ทำได้อยู่
มื้อนี้น้องสามียายทงเป็นคนตำส้ม
ถ้าเลี้ยงถ้าเลี้ยงแบบปลาแกนมันต้องขั้นมันข้างบนอันมันไต่ขึ้นไปหมดอ่ะ
อะไร
ถ้าเกี่ยวกับไต่ขึ้น
ไม่ก็บอกให้สม
กระปู ถ้าในซากกับไตหนีมัน
พ่อเด็ก
ขนาดขนาดนี้มันเจาะทะลุเลย รู้ทำรู้ทำแขนนี่รูมัน
ไม่ทงไม่ไม้บ่มาเนาะ
เขาที่บ้านเนาะ
เออ
เอ้า
อืมไม่ไม้
สู้สิน้อง
เออ
ไม่ล่าง
รูมันทำนี่รูมัน
เออพี่นางเนี่ยไป
เออเอา
ถ้าตัวใหญ่นะ
เออเออพี่นางเนี่ย
ตอนนี้เบอร์โทร
โอ้ยบ่โทรบ่
ไม่เบอร์
ตอนนี้เบอร์โทร
เขาก็บอกเราแล้วเหรอเขาจะว่าเขาเว้าลิ้นจังนั้นพี่นาง
อืมบ่ต้องบอกดี
บ่เราจะคิดว่าเขาเว้าลิ้นแต่เขาเออเราอีหลีได้ล่ะ
นั่นละบ่ต้อง นัดวันประกันพรุ่ง
ประกันกับ ก็ก็บ่เที่ยงกันว่าเนาะ
อืมมันเงี้ยให้กินตรงเอาบ่เจียงตรง
เพราะว่า
พอเข้าใจแล้ว
อืม
มันไม่ตรงกันนะ
อืม
กว่าจะล่อแบบน้อยได้
อืมจะยากอะไรเข็มฉีดยาก็ยังอยู่นั่น
ว่ามันนอนแบบ
กว่าไม่ถวดเน่า
มาจากกีฬาเดี๋ยว พี่น้อง
เอาตามมันออกบ่
เขาแข่งแต่นะ
บ่บ่บ่มี
บอกเอาออกแล้ว
หอยนี่บ่มี
อืม
กินได้ทำนี่กับข้าข้อแล้ว
หอยนี่กินได้
อืม
มันจะเป็นหยังหอยนี่เป็นหยังเดี๋ยวก่อน
แบะก่อน หูอยู่เฮาบ่มีแก้ว
จะกี่ประสานคนใหญ่อยู่แล้วพากูไปจกเนี่ยกันแน่น้ำมันหงเนาะ
อืม
สมัยก่อนมันหลายเนาะนาง
อู้ยมันใจออกอู้
เป็นกูเป็นกู
ยมันหลวกพริกจิ้มจัง
ฝนตกไหมทำไมกัน
อืม
สิเลย
พี่น้อง
ตีนท่าตะก้อน
งาสะเดา
อืม
แก้มเลยค่ะ
เขาไปหามาได้ใส่บาดเดียวนี้ว่ะ แถวใดว่า
อยู่ไหน
ต้องต้องจอม
ยังมีอยู่วัน
ช่องจ้อมไปจิล่ะ
เขาไปเอาข้ามมาขาย
มันต้องไปรักมาแต่ทางใด
อืมกระเบนกระเบน
หลับมา
เขมรพุ่นละคือ
เขมร
คอมเมนต์
บ้านห้าตอนนี้มันเบิดแล้ว
บ่มีละบ้านเฮามันบ่มีได้แบบนี้ห้อยนี่
เขาเลี้ยง
จังเชอรี่
เลี้ยงกลางนะเขาบ่ให้มันสูญพันธุ์ไหม
แม่นบ่ อืม
แต่นกปังหานมันไปม้วนเขาเลี้ยงมันต้องนกกินมาได้อะ
อืม มองกี่ตีว่ามีที่เรื่องมอมอเนี่ยไปจักมือกันแล้วค่ะจำหน่ายไปหาบางของถือ
อืม
เราบุญบากกับบุญทาง
ป่าโลห้าสิบเขามาขายโลเจ็ดแปดสิบ
มันมีคนหูทางไปนำ
ต้องจอมนะ
โลสี่สิบอืม
ขณะเขาจะไปบัดอ่ะราศีสไลด์อัน
นี่โลสี่สิบพัน
คนหูทางครับโอ้ยบ่ตรงเลยเหรอ
อิหยัง อืมเนาะ การที่เลี้ยงให้มันจะลึก
สี่สิบเอ็ด
อืม นี่เขาเอามาโปกมากเนาะ
เดี๋ยวเลย
เดี๋ยวมันบ่ทะลุเม็ด เม็ดมันแก่
มันขม
อันนี้มันใครน่ะหม้อน่ะเกี่ยวเห็นนี่
อ๋อเม็ดมันแก่ฮะ
ใครหม้ออ่ะ
อืมมีใครบ่
มันใคร ใครนี่ใครมันเนาะ
มันแก่แล้ว
อืม
ถ้ามันอ่อนของยำบุยๆเลย
นี่เนาะ
โอ้ย ไม่ได้เลือกหน่วยใหญ่ๆมันไว้เลยฮะ
มีใครเดี๋ยว
อืม
อันนี้ป้าเด็ก
ถ้าจะไปซื้อก็เรียกเอากัน
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่แจวแจวบองพี่น้อง
โอ้เอาหน่วยใหญ่ๆมันมาเอาเอาไข่มันนะ
เอารุ่นนี้ก็ได้วะ มันให้เรียกมัน
ไม่ได้เลือกว่ะ
โอ้ย
ไก่ก็เพราะไก่
แจวแมงดาตัวนี้ แซ่บ
ยังแมงดาค่ะแซ่บแล้วจะมึงจิเหรอ
นี่เนาะ
เอาหน่วยใหญ่ๆมันมาเอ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 าไข่มันไหมเอามาเลี้ยงไว้ในน้ำในขี้ดินนะ
ซื้อมาสามกระปุก
พี่น้องกระปูกระปูกระปูหน้าบ้านเฮา
ว่าให้ ว่า
มันมัน
คนนี้พันเราคนกินง่ายก็เลยซื้อมาไว้แล้ว
โอ้ยแม่อามบ่อยู่เนาะ
ไปใส่
มึงไปสวนหนอก
เอาเจียเอาเจียจานนะมั้ง เออนี่ใส่นี่เอามาใส่ใส่ใส่
อืม
อืม
เนื้อหลายเป็นตัวแสบ น้ำยังไงพี่น้อง
อืมครับ
อืม
ผักในสวนก็เต็มอยู่บ่มีหอดเวลาสิลกผักมาแก้ว
อืม
อืม อืม
ปัญญากินกับหยังคือบ่เอิ้นผักเตียมากินนำ
ข้าวสือป้า ลุกกับป้าแดงให้เราแต่มื้อเช้าเรายังไม่กินของขึ้นมีสิ
พี่น้องมาเด้อ
ก็กินแค่ก็กินแค่เพียบ
อืมเอามือคนถามว่ากับคุณเด้อ
ไม่ต้องห่วงดอก
แต่บ่เคยกินแต่บ่เคยกิน
หยัง
เราไปตั้งหนา
เคยมีสื่อ
ตั้ง เอากับเขาเขามือดอกเขาซื้อแล้วตลอดสตรอเบอรี่ก็ซื้อ
กินบ่กินกระซังเอินไป
อืมกินกิน
เออ
เอินไป
แล้วก็
เอินไปแล้วแล้วบ่กินกัน
เอิญตลอดนั่นละแต่งไว้คนละผ้าได้ล่ะ
จ้าจ้า เออ
ดีละ
แต่งไว้คนละผ้าได้ล่ะครับ
เอาพอแล้วเราคนมีธุระหลาย
เพราะว่าเราคนมีธุระเฮาคน
แล้วคน
อืม
เฮ็ดเวียก
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวก็ได้ตรงอีก แต่ค่ะคำยังไง พี่น้องมื้อนี้กินคำหน่อยๆสู่ยายท่งบ่ได้พวกคนเลยเออขอบคุณก็ไม่คนเอาเลย
เดี๋ยวมันจงตกตายอ่ะ
อืม
มะเขือเทศก่อนหาผิวสวย
งามครับ
ยามนี้มันสิทันบ่เลย
ยางมัน
ไว้แหลกเยี่ยมว่ะ
อืม
ยางไหนอ่ะก็มันบ่มีคนละเกี่ยวนะยางเลย
พี่นางเอาป้าอะไรพี่นาง
ฮะ
ป้า
อืมน้องข่อยกำพร้าป้า
มันบ่มีอันนี้มาเกิน
กินกลางมันน้ำเด้อล่ะ
ฮะ
กระดูกปลามีแคลเซียมหลาย
บอ
นี่กระปูกับเรื่องดีกว่ากุ้งมัน
เอ้ย
ซุปแป้งทอดสุดยอดแล้ว
เอ้ย
หอยปู
เพราะว่าตำหมกหุ่งน้อยพอได้นี่เพราะว่าบ่พอกินได้นี่
โอ้ย
ตำนี้หาโคก
พี่น้องเอ้ย
อืม ทำมันเลยกินอย่างนั้น ทำไมมันบ่แสบเลยจุก
คนนึกว่า
เอาแล้วทำอย่างนั้นดิ
ว่านาตำได้หลายกว่านี้
มื้ออื่นมื้ออื่นเด้อมื้ออื่นหยุดงานเป็นจังไดอีกบ่อีบ่ต้องหยุดงาน
มันหน่อยไม่สองหน่อยแย่ก็กดตั้มสองหน่อยเนาะก็
เอามือหุงยายท่งเต็มต้นอยู่
ก็พันก็มาหุ้งก็มันออกก่อน
ข่อยหูมังเอาแล้วแถวนี้ล่ะ
อืมยายท่งเต็มอยู่ดากไว้ข้างคอ
อืมนี่แล้ว
เนี่ย
เขาเอาด่ามันออกเลยได้ล่ะเขาไม่ได้เลี้ยด่ามัน
เจ้าคือจิ้มได้ดาก
เขาเอาด่ามันออกเลยได้ล่ะ
เอาเลยมัน
วาสนาข่อย
โอ้ย
ขอเอากัน
จิ้มบ่ถึงดาก
นี่เขาออกได้เว้ย
พี่น้อง
คุยพอ
หัวนี่ถึงดาก
คน
อืมแซ่บแล้ว
มันจะเอาเป๊ปซี่หัวอยากหัวเป๊ปซี่
โอ้โหออกเป็นเว้ย
เป๊ปซี่ หลอกหมาไปทางอื่นให้แม่ตุกหน่อยเอ๊ะมา
ผมมี <laughs> ลองฮะ
เดี๋ยวติดเขียวเอาติดปาก
ลองหาหมาให้ไปไกลๆหน่อยอ่า
มันหลอกหมาหัวกับไอ้ติดหัวเราสั่นใส่บิดภาษากับมันจิล่ะ
บอก ไม่ภาษา
มันก็บอกว่าหลอกม้าเนาะ
เออ
อืม
อืมมันก็เห็น
ใช่ใช่ภาษาเลย
มันว่าหล่อม้ามันก็บอกว่าหล่อม้าเอิญม้าไปบอกว่า
แง่มันน่ะมันก็เห็นหมามัน อืม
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 ไม่มึงเขาเรียนแต่อยากหัว
มันยันเข็มนั่นเหรอบอกว่าไง
ยานเข็มมาเรียนหรือตายกับเฮียน
บอกว่าใจบอกว่าติดหมานั่นจันแป๊บซี่เป็นบ้าเพราะว่าแป๊บซี่เป็นคนเลี้ยงหมามันว่าไงแป๊บซี่ไม่บ้าแป๊บซี่น่ารัก
อืม อืม
เขาเคยกินเขากินเขา
จ้าคลิปนี้ก็ไว้สำนี้แล้วก่อนนะจ๊ะเนาะคลิปหน้าบอกก็จะตรงไปมืออื่นนี่ตรงว่ากินหลายๆบ๊ายบายจ้า
กินอย่างบ่อยๆ
ไปหาสีตะเกียบ
โอ๊ยน้ำเขากระตก
อืมอืม
จ้ายังไงก็อย่าลืมช่องยายท่งหลงทางด้วยจ้ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ด้วย
เชิงถอดแปลมา